สวัสดีค่ะข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ คอหวยเล็งเลขเด็ดทะเบียนรถกระบะแห่ป้ายทอดกฐิน คอหวยเล็งเลขเด็ดทะเบียนรถกระบะแห่ป้ายทอดกฐินวัดเขาพระทอง 12 พฤศจิกายน 2564 กรณีที่วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์งานทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างโบสถ์ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 14 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่วัดเขาพระทอง อย่างไรก็ตาม ทางพระมหาอารยนันท์ อานันโทเจ้าอาวาสวัด มีการออกแบบทำป้ายประชาสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนป้ายงานทอดกฐินทั่วไป โดยมีการออกแบบป้ายให้เหมือนกับป้ายหาเสียงรับเลือกตั้งของนักการเมือง พร้อมกับมีการระบุข้อความว่า วัดเขาพระทอง 800 กว่าปีที่ไม่มีโบสถ์ อาตมาขออาสาเป็นสะพานบุญ สร้างโบสถ์ให้เสร็จ สร้างโบสถ์เขาพระทองทำจริง ทำได้ ทำทันที 1 ปีมี 1 ครั้ง โค้งสุดท้ายปลายกฐิน 14 กากบาทพร้อมใจ เข้าวัด 14 พฤศจิกายน 2564 บัญชีกองทุนเสบียงบุญสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง 822 063 8036 พระมหาอารยนันท์ 094 795 2998 นอกจากนี้ยังมีการนำป้ายประชาสัมพันธ์งานทอดกฐินของวัดจำนวน 2 ป้าย ติดตั้งบนท้ายรถกระบะพร้อมเครื่องเสียงแห่เคลื่อนที่ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนร่วมงานทอดกฐินสร้างโบสถ์ซึ่งได้รับความสนใจจากญาติโยมเป็นอย่างมาก ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 12 พฤศจิกายน 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหน้าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราช ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง พระมหารยนันท์อานันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด พร้อมเจ้าหน้าที่วัดร่วมกันเดินแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ งานทอดกฐินให้กับญาติโยมตามร้านค้าและริมถนน ท่ามกลางฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง ขณะที่รถแห่ประชาสัมพันธ์งานทอดกฐินสามัคคีของวัด ซึ่งมีการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์แบบเดียวกับป้ายหาเสียงของนักการเมือง ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านเป็นจำนวนมาก ถึงกับขอเข้ามาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก ส่วนบรรดาคอหวยก็ไม่พลาด ที่จะจดเลขทะเบียนรถแห่ประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเลข 4595 ไว้ซื้อหวยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี้ เพราะเชื่อว่าจะให้โชคอย่างแน่นอน เนื่องจากงวดที่ผ่านมาเจ้าของรถกระบะที่นำมาช่วยวัดแห่ประชาสัมพันธ์ งานทอดกฐินสร้างโบสถ์ถูกหวยเลขท้าย 95 ได้เงินหลายหมื่นบาทมาแล้ว พระมหารยนันท์ อานันโท เจ้าวาดวัดเขาพระทองเผยว่า วัดเขาพระทองเป็นวัดเก่าแก่ มีอายุไม่ต่ำกว่า 800 ปี แต่วัดยังไม่มีโบสถ์ใช้ประกอบกิจของสงฆ์ วัดจึงตั้งใจสร้างโบสถ์ วัดจึงกำหนดงานทอดกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้ เพื่อหาปัจจัยสร้างโบสถ์ของวัดให้เสร็จ ส่วนรถแห่และป้ายประชาสัมพันธ์งานบุญกฐินของวัด อาตมาตั้งใจทำให้เพื่อเป็นที่สนใจ ให้เข้ากับช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล จึงขอเรียนเชิญญาติโยมร่วมสร้างบุญใหญ่ ร่วมสร้างโบสถ์วัด สร้างสมบัติของศาสนา สมบัติของวัด และสมบัติของญาติโยมชาวพุทธทุกคน ในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งกำหนดจัดตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด อย่างไรก็ตามญาติโยมที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้สามารถร่วมบุญผ่านบัญชีวัดเขาพระทอง ธนาคารกรุงไทย บัญชีกองทุนเสบียงบุญ สร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง เลขที่บัญชี 822-063-8036 หรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 094-795-2998 พระมหาอารยนันท์ อานันโท เจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแนวหน้า .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ